สาวสวยซุปเปอร์สตาร์ดาวเด่นที่เล่นหนังมาแล้วไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่อง แต่ด้วยภาพลักษณ์ของเธอและข่าวฉาวในช่วงหลังๆมานี้ทำให้ความนิยมของเธอลดลงอย่างรวดเร็ว แต่เธอนั้นกลับไม่รู้เรื่องนี้เอาซะเลย ทางค่ายจึงต้องให้เธอนั้นทำปฏิบัติการพิเศษ ด้วยการคืนกำไรให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับ ด้วยการกระชับความสัมพันธ์แบบจัดเต็ม เรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นยังไง ติดตามชมได้ในคลิปนี้เลย oishi av ภูมิใจนำเสนอ คืนกำไรให้แฟนคลับสุดยอดเลยครับคุณซุปตา และเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนจะไปรับชมคลิปนี้กันฝากเพื่อนๆนั้น กดไลค์กดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คิราร่าอาสึกะนางเอกตัวท็อปเธอมีแผนไปโปรโมทผลงานใหม่ของเธอที่ร้านขายแผ่นหนังในต่างจังหวัด เมื่อเธอมาถึงเธอก็ดูจะสลึมสลืออยู่นิดหน่อยนะครับและก็ดูจะงงๆเล็กน้อย เมื่อผู้กำกับบอกว่าสถานที่ถ่ายทำในวันนี้ คือร้านขายแผ่นซีดีหนังที่มีหนังของเธอขายอยู่เต็มร้าน พวกเขาจะให้เธอนั้นมาสอบถามเหล่าบรรดาแฟนคลับที่มาซื้อหนังของเธอว่าพวกเขานั้นรู้สึกกับเธอยังไงบ้าง เมื่อเธอรู้ดังนั้น เธอก็แอบเป็นกังวลเล็กน้อย เพราะบางทีเธอก็อาจจะได้รับคำวิจารณ์แย่ๆต่อหน้าเลย แล้วเธอจะรับมืออย่างไร และผู้กำกับก็ได้บอกแผนการกับเธอว่าในร้านจะไม่มีใครรู้เลยว่าเธอนั้นได้มาที่นี่ และให้เธอนั่งฟังคำวิจารณ์จากในห้อง และผ่านทางหน้าจอมอนิเตอร์ เพื่อรับฟังคำวิจารณ์จริง ๆ ที่เหล่าบรรดาแฟนคลับนั้นมีต่อเธอ และก็เป็นเช่นนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะสัมภาษณ์กี่คนต่อกี่คน หนุ่มๆพวกนั้นมีแต่คำวิจารณ์ด้านลบกับเธอกันหมดทุกคนเลยครับทำเอาเธอเนี่ยหัวเสียเอามากๆ และเมื่อสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผู้กำกับจึงหยุดการสัมภาษณ์ไว้แค่นั้น และให้เธอเริ่มปฏิบัติการกอบกู้ความนิยมกับเหล่าบรรดาแฟนคลับหนุ่มนั้น ด้วยการปรากฏตัว และมอบประสบการณ์สุดพิเศษให้แบบทะลุจอได้กระทบไหล่เธอแบบตัวเป็นๆและจัดกิจกรรมสุดฟินกลางร้านวิดีโอแห่งนั้นกันเลยทีเดียว สุดยอดจริงๆเลยนะครับ อยากไปบ้างจัง และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ สินค้าจะขายดีหรือไม่นะครับ มันขึ้นอยู่กับการเชียร์ขายของพนักงานที่ร้านด้วยเช่นกัน โดยรอบนี้จะเป็นคิวของผู้จัดการร้านครับ ซึ่งบทสัมภาษณ์ของเขานั้น ก็เป็นไปในทางเดียวกันกับเหล่าบรรดาแฟนคลับเลยนะครับ เพราะว่าข่าวลือต่างๆ ที่ทำให้ยอดซื้อของเธอนั้นเนี่ยลดลงอย่างมากเลย การเชียร์ขายเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเป็นผลเท่าไหร่นัก และก็เช่นเคยครับ เธอนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับผม และจัดการเซ็ตหย่อผู้จัดการชุดใหญ่เลยนะครับ อัดฉีดเข้าไปเพื่อจะได้มีแรงเชียร์ขายผลงานของเธอสักทีนะครับผมแหมเนี่ยเป็นหนังแนวใหม่วาไรตี้เลยนะครับที่ชวนฝันจริงๆ เพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อหนังและเจอนางเอกออกมาปรากฏตัวให้เห็นต่อหน้าต่อตาอย่างนี้นะครับผมและมอบประสบการณ์สุดฟินแบบนี้ เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงนะครับผมนะและก็สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผมได้น้องคีราร่าส่งสะเบิ่มมาเล่นเป็นนางเอกให้เรื่องนี้ด้วย ไม่ดูไม่ได้แล้วจริงนะครับผมและก็เช่นเคยครับผมเพื่อนๆคนไหนอยากรับชมหนังคลิปนี้แบบเต็มๆนะครับผมลิงก์จะอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ถูกใจหนังเรื่องนี้นะครับผมอยากได้หนังแนวไหน คอมเมนต์มาบอกกับผมได้เลยนะครับ